มาจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้ะ มากินข้าวนำกัน พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องมักแนวใดมาเด้อจ้า มากินนำกัน นี่มักแนวนี้พี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ปลาชิ้นโตๆ คำใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง
呢種就 M8 型，最短嘅
กินข้าวคำใหญ่ๆ
M8 即係
พี่น้อง
內直徑係8 mm 啊。
บ่มีช้อนกลางเด้อค่ะ กินผู้เดียว อันนี้ที่เส้นยาวๆ น่ะก็คือ เขาเอิ้นหยังพี่น้อง หัวไชเท้าดอง ดองมันก็สิเป็นคือส้มผักบ้านเรานี่ล่ะพี่น้อง มันก็สิเปรี้ยวๆ มันก็จะอร่อยนะคะทุกคน แล้วแต่เราค่ะ เรามักแบบดองแบบหมาล่าดองแบบหยังได้เบิดจ้าพี่น้อง แซ่บหลาย <coughs> ผู้ใดบ่ได้เคยกินก็มาลองเบิ่งเด้อจ้า มา สิพาไปกินจ้า กินง่ายง่าย มันเป็นอาหารที่เฮ็ดให้เรากินข้าวได้หลายนะค่ะพี่น้อง ผู้ใดย้านอ้วนก็อย่ากิน